อืม อืม ถ้ากินหญ้าสายป่านยังสวยได้ป่านนี้เลยเนาะ เนาะ ฮะ เฮ้ย สาวสวยนะนี่ เนาะ สาวสวยนะนี่ เนาะ เย้ <laughs> ตัวโตขึ้นทุกวันทุกวัน กินนมเก่งทุกวันทุกวัน เฮ้ยเนื้อเยอะ เนื้อเยอะ เนื้อแน่น เนื้อหน้าหันไหมนี่ ฮะ สายป่าน ฮะ ไว้ <laughs> หน้าหันเนาะ ตัวกำลังหน้าหันพอดีเลย ดูรูปทรงดิ ดูหุ่นรูปทรงดิ ว้ายมันน่าหันแค่ไหนนี่ฮะ ฮะ สายป่าน น่าหันแท้ เว้ย อ๋อ อ๋อ เออ นั่นน่ะ เสียงใครก็ไม่รู้ เสียงใครก็ไม่รู้ เฮ้ย เสียงใคร เออ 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 พยักหน้างึกๆ เออ เออ <laughs> ฟังรู้เรื่องนะนี่ สายป่านนี่ ฟังรู้เรื่องเนาะ ฟังรู้เรื่อง เฮ้ย เฮ้ย